มาดูปัญหา Total Float กับโครงการขนาดใหญ่นะครับ ตามภาพที่เห็นเนี่ยเป็นการแสดงวิธีการคำนวณหาสายงานวิกฤต โดยใช้ค่า Total Float หรือว่าค่า TF โดยการนำค่า แอล เอฟ นะครับ Late Finish ลบด้วย Early Finish เพื่อให้ได้ค่า Total Float ของแต่ละกิจกรรม กิจกรรมใดที่มีค่า Total Float เป็นศูนย์เราจะหมายถึงกิจกรรมนั้นอยู่บนสายงานวิกฤต ในกรณีที่โครงการมีขนาดใหญ่และซับซ้อน แล้วเราแบ่งย่อยโครงการออกไปเป็นโครงการย่อยๆ ตามภาพว่าเราจะมีโครงการนะครับย่อยแบ่งเป็นอาคารนะครับ แบ่งเป็นอาคารต่างๆนะฮะซ้อนกันอยู่ในสัญญาจ้างเดียวกัน หรือว่าโครงการรวมเดียวกันนะครับ ดังนั้นเมื่อนำวางแผนนะครับ ตามภาพมีการวางแผนด้วย Primavera มุมมองการวางแผนเราจะวางแผนเป็นการแยกการทำงานตามอาคารนะครับ ดังนั้นค่า Total Float เนี่ยนะครับอาจจะไม่สะท้อนนะครับตัวของโครงการรวม เราจะใช้วิธีการแสดงอีกค่าหนึ่งที่เรียกค่า Free Float นะครับ ค่า Free Float ทำยังไงครับทำการ insert column Free Float ขึ้นมานะครับ เมื่อทำการนำคอลัมน์ Free Float เข้ามาเนี่ยจะเป็นการสะท้อนนะครับคล้ายกับค่า Total Float นะครับเป็นการสะท้อนผลกระทบของกิจกรรมนั้นต่ออาคารนั้นนะครับดังนั้นค่า Free Float ก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งหรือวิธีการหนึ่งนำมาคำนวณหาสายงานวิกฤตที่ซ้อนอยู่ในสายงานวิกฤตของโครงการรวมได้นั่นเอง ลองไปปฏิบัติดูนะครับ